สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่น วิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้นะคะทุกคนคะช่วงนี้ก็ หลุดบ่อยนะคะทุกคนใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยมาตามใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะเราไปดูวันที่สิบหกก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่สิบหกนะคะทุกท่านใจคำนวณได้สองและหนึ่งมาหกห้าศูนย์เจ็ดหก หลุดพี่น้องหลุดนะจ๊ะทุกคน อ่า สี่กับเก้าวันนี้เลขเด่นประจำวันลาวสามัคคีก็หลุดนะคะทุกคนคะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่สิบเจ็ดนะคะช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ขาดูนะคะแล้วก็หยุดพักผ่อน ไปตามหุ้นอื่นก่อนก็ได้นะคะทุกคน เอามาดูนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่สิบเจ็ดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลขแปดและเลขสองนะคะ ท่านขาสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนบางวันใจก็จับเลขเข้าบางวันใจก็จับเลขหลุดนะคะพี่น้องแล้วแต่มือนะคะใจ กับบ่ได้จับเข่าเสมอได้พี่น้องสำหรับคู่นะคะทุกคน แปดนะคะทุกคนมาดูค่ะแปดหก แปดห้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด สองนะคะทุกท่านค่ะสองแปด สองห้า สองศูนย์ สองเจ็ดค่ะทุกท่านค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่สองแปดแปดสอง คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะพี่น้องมือนี้ใจมักนะคะพี่น้องค่ะก็คู่หนึ่งเนาะค่ะ เจมักสองศูนย์ศูนย์สองพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็ตามได้เด้อค่ะ พี่น้องบ่มักก็ผ่านได้พี่น้อง แล้วแต่ความมักความชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เดี๋ยวใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ บางคู่ก็ได้จับให้ บางคู่ก็ไม่ได้จับให้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า ห้ากับศูนย์นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคน สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ มาดูกันค่ะเด่นอยู่ที่แปดและสองเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นแปดห้าห้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปดวันนี้จับให้อยู่นะคะทุกคนค่ะ สองค่ะสองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองมือนี้ก็จับให้หมดทุกคู่อยู่พี่น้อง ถ้าวันไหนตัวเลขน้อยตัวใจก็หาความน่าจะเป็นวางไว้ให้อยู่นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าวันไหนตัวเลขหลายตัวนะคะทุกคนก็ จับคู่หนึ่งกับเสียดายคู่หนึ่งคือกันพี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆหมานๆกันสุภูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า